วันนี้ก็ยิงตรงมาจากที่ไหนนะครับ
อุดรอุดรธานีครับ
รู้จักบอกอุดร คนอุดรนี่คนพิโลกโมเมนต์ขอนแก่นนั่นนี่ บอกอีสานว่าได้
<laughs> อันอันนี้อุดรแท้
อันนี้นี่อุดรแท้
แท้ผม
อันนี้มาปรึกษาเรื่องโซล่าเซลล์ก็มีของเล่นมา ให้ตรวจสอบก็คืออันนี้ประกอบตู้คอน sumer เอง แล้วดูโคตรสายแบตเดี๋ยวให้ดูนะโคตรสายแบตเอามาด้วยนะเนี่ย มีพกมาด้วยนะ โอ้โห นี่ใหญ่จริงๆ แต่ว่ามันบอกว่าเบอร์สามสิบห้า ปอกสองชั้น อันนี้เป็นทองแดงแท้ไม่แท้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่าเราไม่มีแว่นสองพระ <laughs> อันนี้ก็คือไปติดตั้งการใช้งานเอง ให้มาตรวจสอบระบบว่าที่เดินไว้ถูกต้องไหม ตรวจสอบแล้วก็ถือว่าฝีมือโอเคเลยนะครับ การเข้าหางปลาเรียบร้อยมาก แล้วใช้ท่อหด มีการบัดกรีสาย อันนี้บอกเลยว่าความแน่นสำคัญที่สุดเรื่องระบบโซลาร์เซลล์ถ้าไม่แน่น ก็จะได้บ้านใหม่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปทำการ ที่จะทำสายเข้าอินเวอร์เตอร์ นี่ก็ยกอินเวอร์เตอร์มาด้วยนะ
ยกมาด้วยครับ
เป็น สามพันห้าร้อย วัตต์
ของ Max I
ของแม่สกาย
บอก บอกยี่ห้อได้ไหม
อันนี้ผมส่งไปที่อุดร แล้วเขาก็วิ่งจากอุดรมาหาผม
วิ่งจากอุดร ครับ
<laughs> อันนี้คือ ดี ไอ วาย ใช้งานเอง
ทำเองไม่มีค่าแรง
อ่าทำ อ่าทำเองไม่มีค่าแรง ถ้ามีพื้นฐานในเรื่องของไฟฟ้า อยากติดตั้งเอง ถ้าไม่เข้าใจก็วิ่งมาหาผมที่จังหวัดพิษณุโลกได้ ให้คำปรึกษาได้ ค่ากาแฟสองแก้ว แป๊ว <laughs> โอเคครับ เรื่องเรือเราถนัดอยู่แล้ว แต่เรื่องใส่นี่ไม่รู้นะ <laughs> ส่งไปจากพิษณุโลกไปถึงอุดร พอถึงอุดรวิ่งกลับมาหาพิษณุโลกว่ะ
เพื่อความชัวร์
อ่า เพื่อความชัวร์
ไม่ให้มันผิดพลาด
เดี๋ยวบอก เอ้ยเอามานี่เครื่องมันเสียป่าวะ
เดี๋ยวมันแก้ยาก
<laughs> ไม่ได้เสียนะ นี่ยังไม่ได้เปิดเลย
ไม่ทำอะไรใดทั้งสิ้น
อ่า แต่ผมว่าเทสไปเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราก็จะมาตรวจสอบโดยการที่ ให้ดูดูช่องช่องของการเสียบแบต ถ้าเป็นสายเมื่อกี้มันไม่ได้เห็นไหม
ครับ
เนี่ยเข้าไปมันจะใหญ่ เนี่ยมันคือมันต้องเข้าหางปลาก็เรียกหางปลาแบน เห็นไหม
ครับ
เฉพาะปอกสายนี่ก็เบลอแล้วนะ
แต่ตัวนี้เดี๋ยวตัดตัดออกแล้วก็ทำหาง
แต่ว่าถ้าช่วงในช่วงของด้านด้านบนที่จะเข้าเบรกเกอร์เราใช้ตรงนี้ไง
ครับ
อ่า แล้วก็ใส่หางปลาเข้าไปมันก็จะได้พอดี แล้วระยะที่มัน อ่า มันก็ไม่ได้เล็กเกินไปหรอกนะ เบอร์ขนาดนี้ แต่นี้พอผ่านเบรกเกอร์ปุ๊บมันออกไปเป็นเบอร์สามสิบห้า square mil ซึ่ง มันระยะสองเมตร ซึ่งมันทนได้อยู่แล้ว เพราะว่าโหลดตัวนี้อย่างมากก็แค่ สามพันห้าร้อย
ครับ
ปกติเราก็ใช้ไม่ถึงหรอก ใช่ไหมแอร์หนึ่งตัว
ครับ
หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ก็จะกินอยู่เต็มที่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์
ครับ
ซึ่งสายแค่นี้ก็พอจ่ายอยู่ แต่ว่าถ้าเดินระยะไกลๆ จะต้องสายใหญ่
อาจจะร้อน
อ่า เพราะว่ามันมีค่าสูญเสียคือมันร้อนไง อ่า เดี๋ยวผม จะทำการใส่หางปลา ให้ใหม่ โอเค บาย บัดนี้เราก็จะทำการออกแรงกันนะครับ
อ๋อเป็นไฮดรอลิก
รับรองว่าแน่นแน่นอนอันนี้ แต่ว่าต้องหันองศาดีๆ ถ้าไม่งั้นมันจะเบี้ยวหน่อย รับรองว่าไม่หนีไปไหนแน่นอน
มีเครื่องมืออะไร
บางคนบอกว่าไม่มีก็ค้อนตอกนะ ตอกได้ไหมครับ ตอกได้ครับ แต่ว่าไม่อยู่ครับ <laughs> ค้อนตอก มันก็จะบานอย่างนี้ พอบานอย่างนี้ทำยังไง บานเกินไม่ใช่ไหม แกก็เจอนี่ดิ อันนี้นัก ดี ไอ วาย
อ๋อบีบกลับเข้าไปใหม่
ใช่ เพราะว่าหางปลามัน มันใหญ่ มันใหญ่กว่าสายใช่ไหมล่ะ เราก็ต้องใช้วิธีการดัดแปลง เข้าไป รับรองว่าแบบนี้แข็งแรงแน่นอน ไม่มีคำว่าหลุด ถ้าหลุดก็คือไม่อยู่นั่นเอง อ่า พอมันนูนขึ้นมานิดนึงงี้ อ้าว กลับเข้าไปหน่อยนึง อ่า ฟืบ อ่า ทดสอบในการที่แหย่เข้าไป เมื่อ เมื่อใส่เราใส่หางปลาเสร็จเรียบร้อย แต่นี้ไม่ได้ใส่ท่อหดหุ้มนะ นี่ทดสอบก่อน ก็คือตรงเนี้ยมันจะเป็นตัวล็อกที่เป็นเดือยของหางปลาก้านไม้ขีด แต่เดี๋ยวนี้ไม่ขีดไม่ต้องใช้แล้วก็ใช้หางปลาไปเช็คละ <laughs> อ่าก็ขันเข้าไป เราก็ทดสอบ ถ้าเป็นแบบถ้าเราไม่ใส่หางปลาเลยอ่ะ สายไฟมันเป็นฝอยนะครับ มันเป็นฝอยอย่างเงี้ย มันจะหดตัว พอบีบอัดเข้าไปมันจะไม่อยู่ มันจะดึงออกได้ อ่า ทดสอบการใส่เข้าไป อ้าว ยังไม่ได้ขัน หรือว่ายังไม่ได้เข้ารูมัน ปึ๊บ อ่า นิดนึง ปึ๊บ แน่นแล้ว ดึง เห็นไหม อ่า แมวมาฉุดก็ไม่อยู่ เอ้ย ยังไงวะ ช้างมาฉุดก็ไม่ลุด โอ้โห พูดผิด เห็นไหม ทดสอบต้องอย่างนี้เลย ถึงจะอยู่ของแท้ อ่า ถอดออกนะครับ อ่า วิธีการเลื่อนมันก็จะมีบอกอย่างนี้นะ ดูนะ
ครับ
ปึ๊บ อ่า เห็นไหมว่า เอ ซี input
ครับ
นี่เรียกว่า เฮิร์ต มันไม่มีมา เพราะเราไม่ได้ต่อไฟฟ้า อ่า
พีวี
พี วี
ครับ
input ก็คือมันจับแรงดันที่แบตเตอรี่
ครับ
อ่า ก็คือมันยังไม่มีเข้ามาไงแผง ถ้ามีเข้ามาจะขึ้นตรงนี้ เป็นโวลต์นะ
ครับ
คือ ยี่สิบหก โวลต์ อ่า นี่ไง พี วี มันก็เป็นแอมป์เห็นไหม พี วี input ขึ้น A ก็คือแอมป์
ครับ
แต่ว่าเราไม่ได้ต่อแผงไง อ่า ต่อไปก็จะเป็น W ก็คือวัตต์ พี วี input จำนวนวัตต์ที่ผลิตเข้ามา อ่า ตรงนี้ก็จะเป็น สองร้อยสามสิบ โวลต์ output มันก็จะมีบอกซ้ายขวา เห็นไหม
ครับ
อ่า เนี่ย input แบตเข้ากี่แอมป์มันก็จะบอกด้วย
อ๋อ
อ่า เรากดดูได้ แล้วก็เห็นไหม
ช่วงช่วงที่ใช้งานว่ามันกินแบตกี่แอมป์
อ่า มันก็จะบอก
ใช่ไหม
มันจะบอกหมด
ครับ
เนี่ย ตรงนี้มันจะบอกดูนะ เนี่ย แบต ยี่สิบห้าจุดสอง โวลต์ เห็นไหม
ครับ
อ่า เนี่ย output ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ก็คือความถี่
อ่า
ต่อไปก็จะเป็นโหลดกี่เปอร์เซ็นต์เงี้ย อ่า จะขึ้น
อ่าว่าว่าเรากำลังใช้โหลดอยู่กี่เท่าไหร่
ถูกต้องครับถูกต้องแล้วก็จะบอกว่า
ครับ
เห็นไหม โหลด อันนี้ก็คือ อ่า เขาเรียก วี เอ แต่เรากดไปทีนึงก็จะเป็น W
ว่าว่ากินกี่วัตต์โหลดเรากินอยู่กี่วัตต์
ถูกต้องครับผมมันก็จะบอกอ่า
ครับ
มันสามารถกดเลื่อนดูได้
ถ้าเป็นแอร์ก็คือขึ้นพันสองร้อยวัตต์อะไรก็ว่าไป
อ่าถูกต้องใช่ครับ
ใช่ครับ
อ่า
ควรบริหารจัดการไหมว่าไม่ให้เกินสามพันวัตต์หรือว่าสามพันห้าร้อยวัตต์
อ่า เดี๋ยวเราจัดการที่ชิโนทัมเมอร์
โอเค
แล้วก็ไอตัวที่บอกค่าของมิเตอร์
ครับ
ว่าจ่ายไฟกี่วัตต์
ครับ
คือบริหารตรงนั้น ตรงนี้เรามีแค่หน้าที่กดเลื่อนดูใหม่ๆจากขยัน นานๆไปก็ขี้เกียจ
ก็ปล่อย
<laughs> อ่า เครื่องจ่ายไฟปกติไหม
ครับ
ก็ให้ดูที่เฮิร์ตซ์นะครับ แล้วก็โวลต์
อือฮึ
อ่าเนี่ย สองร้อยสามสิบ โวลต์ ซึ่งทำไมถึงตั้ง สองร้อยสามสิบ โวลต์ เพราะว่า โซล่าเซลล์คือการผลิตไฟของเราเอง ระยะสายที่เดินไปอาจจะไกล
ครับ
ซึ่งมัน สองร้อยสามสิบ โวลต์เนี่ย ป้องกันไฟมันตก
มันตก
อ่า ถ้าบ้านเราเห็นไหมว่า บางทีบ้านก็จะเป็น สองร้อยยี่สิบ
ครับ
บางทีไฟฟ้าก็โวลต์กระแทกขึ้นไป สองร้อยสี่สิบ
ใช่
อ่า เราจึงตั้งไว้ระดับกลางคือ สองร้อยสามสิบ
ครับ
แต่ถามว่าตั้ง สองร้อยยี่สิบ ได้ไหม ได้ครับ แต่ถ้าผมใช้ตามประสบการณ์คือ สองร้อยสามสิบ โวลต์
คือให้เครื่องตัวนี้ผลิตสองร้อยสามสิบ
ถูกต้องครับ เนี่ยมันสามารถกดเลื่อนดูได้หมดนะขึ้นก็จะเป็น ตัวนี้ก็คือจ่ายไฟได้เต็มแม็กอยู่ที่ สามพันห้าร้อย วัตต์ แต่ถ้านิยมไออ่าถ้าแนะนำคือไม่ให้จ่ายโหลดเกินของตัวเครื่อง
สามพัน
ก็คือหกสิบเปอร์เซ็นต์ พอ โหลดต่อเนื่องนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่น สามพันห้าร้อย ก็จะเหลือราวๆประมาณสัก สองพันห้าร้อย
โอเค
อ่า อย่างนี้เครื่องก็จะทน แต่ไม่ใช่
ครับ
สามพันห้าร้อย ก็เล่น สามพันห้าร้อย ตลอดเลย อย่างนี้ก็ตายนะถ้าเป็นคนแบบทำงานทั้งวันไม่หายใจก็ตายเลย
ครับ ทำงานทำทำงานหนัก สักสักสองพันห้า
<laughs> นะ อ่า สัก สองพันห้าร้อย แบบต่อเนื่อง
โอเค
โอเค ทนไหว
ครับ
โอเคครับ เครื่องทำงานปกติ หลัก หลักสูตรเป็นอย่างนี้ เปิดแบตเข้าก่อน
เอาแบตเสียบ
ปึ๊บ
ครับ
พอเสร็จแล้วเปิดเครื่อง
สวิต เปิดเปิด
นี่นี่ ตรงนี้
เปิดสวิตช์แบตแล้วก็เปิดเครื่อง
ถูกต้องตอนนี้ก็รอพักหนึ่ง
ครับ ครับ
รอพักหนึ่งหน้าจอติดขึ้นมา รอให้มันดังอะไรเรียบร้อย เว้นระยะสักประมาณสักสองนาทีอะ
อ่าฮะ
พอสองนาทีเสร็จ เปิดแผงเข้ามา
ครับ
เปิดแผงเข้ามาดูหน้าจอว่ารูปแผงขึ้นไหม อ่า โอเค รูปแผงขึ้น ตอนนี้ถ้าเรามีไฟฟ้าอยากเอาไฟฟ้ามาเป็น backup ก็คือไฟฟ้าเข้าที่หลังสุด
ค่อยค่อยค่อยมา on เบรกเกอร์ไฟฟ้าเข้าไปแจม
ถูกต้องครับ คราวนี้ถ้าเวลาปิด
ครับ
เราก็ย้อนสอน ย้อนสอนก็คือปิดการไฟฟ้าก่อน
ไฟฟ้า
แล้วก็มาปิดแผง
ครับ
แล้วก็ปิดเครื่อง แบตไม่ต้องปิดมัน ปล่อยมัน เพราะว่ามันไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้ว ปิดเครื่องก็คือปิดเครื่อง ในกรณีถ้าเราอยากจะซ่อมบำรุงสายฟงสายไฟของเรา
ครับ
ก็แนะนำปิดระบบให้เรียบร้อยก่อน <coughs> แล้วการตั้งค่าอีกอย่างหนึ่ง อย่าตั้งค่าในขณะที่เครื่องกำลังปล่อยโหลดอยู่
อือฮึ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเครื่องกำลังปล่อยโหลดอย่างเช่นเปิดแอร์อยู่เนี้ย
ครับ
แล้วเราไปตั้งอ่ะ ไอคนกำลังทำงานอยู่ดีให้หยุดกึกเงี้ย ถ้าเป็นคนจะช็อกไหม
ครับ
อ่าเครื่องก็จะช็อกเหมือนกันไง ก็เหมือนแบบอยู่ดีๆร้อนๆอยู่อ่ะ
ถอดถอดโหลดให้หมดถึงจะมากดตั้งค่าอ่า
อ่าใช่ครับ ปิดโหลด
ครับ
ปิดโหลดทุกอย่างแล้วค่อยมาตั้งค่า
แต่ด้วยด้วยปกติแล้วไม่ควรตั้งค่าอะไรอีกแล้วเพราะว่าตั้งไปเรียบร้อยแล้ว
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับผม
ค่าตัวเนี้ยมันจะมีโอกาสเพี้ยน
ไม่มีครับ
ยังไงอีกไหมวันข้างหน้า
ให้เราปิดเกิดเปิดเครื่องกี่รอบก็ยังจำเหมือนเดิม
อ่า
เครื่องเพื่อเครื่องจะไม่เพี้ยนครับ
ครับ
คนเท่านั้นที่จะเพี้ยน
ไม่มันมันถึงว่าเราบางทีไปกดตัวนู้นตัวนี้เผื่อไปกดพลาดมันค่า
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ครับ ให้เรากด
ค่า default มันก็จะ
เนี่ย เนี่ยให้กดอย่างเงี้ยก็ไม่ไปไหน
ครับ
คือจะตั้งค่ามันจะต้องกดค้าง
อ๋อ
เขาเรียกว่า safety
กดกดแช่
ใช่ครับเพราะว่าเขาอ่าทำ
ครับ
safety มาดีแล้ว
ครับ
คือถ้าจะตั้งค่าปุ๊บมันต้องกด enter ค้าง
ครับ
พอถึงจะตีดยาวปุ๊บมันจะขึ้นเมนูขึ้นมาแต่ถ้าเราไปกดอย่างเงี้ยเพราะเขาป้องกันเด็กเด็กกดเล่น
อ่ะ ถึงจะให้มา ครับ
ปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยโอเค ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
ครับ
ครับแต่ถ้าจะดูอย่างอื่นก็คือแค่กดตัวนี้ดู
เลื่อนใช่ครับลูกศรขึ้นหรือลง
เลื่อน ขึ้นแล้วลงแค่ up down แค่นั้นก็จะดูเมนูต่างๆ
ครับ ใช่ครับ
แต่ที่ตั้งค่าไว้ก็จะไม่เพี้ยนไม่เกี่ยวกันละ
ครับผม
อย่าไปกดแช่เท่านั้นเอง
ใช่ครับ
อ่าฮะโอเคเปิดแบต
อือฮึ
เปิดแผง
อ่า
แล้วก็ไฟฟ้า
ถูกต้อง
ครับ
เปิดแบต เปิดเครื่องนะเปิดเครื่อง
ครับ
on off นะ
on off
อ่า
ครับ
อันไหนไม่เข้าใจก็ ฮัลโหลจานมันยังไงนั่นน่ะอ่า
ครับ เอ่อพัดลมในตัวมันมี
มีครับ
มี
ยึดลมสองตัว
พัดลมสองตัว
ใช่ครับ
ประมาณกี่องศามันจะถึงจะทำงานอาจารย์
อ่า มันทำตามอุณหภูมิ อุณหภูมิมันจะอยู่ที่ประมาณสักสี่สิบองศา
ถึงจะพัดลมทำงาน
ใช่ครับ โดย โดยทั่วไปนะ
ครับ
โดย โดย โดยทั่วไปพวกระบบอินเวอร์เตอร์ แต่ว่าเวลาโหลดเบาพัดลมทำงานเบา เวลาโหลดแรงพัดลมทำงานแรง อ่า
เพราะว่าตอนเนี้ยจะเอาไปติดตั้งอ่ะมันยังอยู่ภายนอกอาคารอยู่ยังไม่ไม่ได้ให้เขาอยู่ในที่ความเย็นเท่าที่ควรนะนะก็เลยว่าพัดลมควรจะเอาพัดลมติด
ครับ ครับ
ดี ไอ วาย ช่วยดูดช่วยเป่าตรงไหนไหม
ไม่จำเป็นครับ ไม่จำเป็น เพราะว่ามันทำตามอุณหภูมิอยู่แล้ว
อ่าฮะ
แล้วคือถ้าเราไว้ในรถใช่ไหมอย่างน้อยให้มันมีระบายอากาศออกนิดนึง
ครับ
เพราะอ่า
มีมันเพราะมันเป็นที่โล่งเป็นห้องโล่ง
ครับ อ๋อถ้าห้องโล่งไม่มีปัญหาครับ
ครับไม่ไม่ไม่ต้องเอา blower เป่า
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอย่าอย่า
อะไร ไม่ต้องทำ
เพราะว่าพังกันมาเยอะละ
อ๋อ
บางคนเอาไปจ่อตรงนั้นจ่อตรงนี้
ใช่ใช่ครับ
อ่าคราวนี้พัดลมอ่ะบางทีลมมันเข้าไปกระแทกกับพัดลมตัวข้างใน
อ๋อฮะ
มันมีการปะทะกันเกิดขึ้น
ครับ
โอกาสที่มันจะพังก็มีอยู่
จิ้งจกไม่เข้า
ไม่เข้าครับนี่ครับ เนี่ยฉลุมา
อ่า ครับ
อันนี้ผมไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เขานะ
ครับ
เดี๋ยวจะบอกว่าอาจารย์เป็นสปอนเซอร์เขาปะเนี่ยเชียร์จังเลย ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะ แต่นี้เราพูดตามความเป็นจริงที่หลักการที่เราเอามาทำการทดลองแล้วโอเคผ่านใช้ได้
อ่า ครับ
ก็นานๆไปตรงนี้จะมีฝุ่นเกาะใช่ไหม
ครับ
เราก็คลายน็อตออกมา
อ่าฮะ
แล้วก็เอาฟองน้ำไปล้าง พอล้างเสร็จก็เป่าให้มันแห้งหรือตากก็ได้ เรากลับมาใส่เหมือนเดิมแค่นั้นเอง เขาเรียกว่ากรองจมูก
พัดลมตัวไหน
นี่พัดลมนี่
อ๋อ
<laughs> พัดลมตัวนี้
ผมยังว่าไม่จ่ายโหลดทำไมพัดลมทำงาน
นะอ่าพัดลมตัวนี้มันทำงานอยู่ไง
โอเคครับ
อันไหนไม่เข้าใจก็ถามนะ
ครับ
หรือ
อ่า
ตอนนี้ถามไม่ออกกลับบ้านไปนึกได้ก็ถาม
ครับ
เห็นไหม